สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn ช่องของเรานะคะเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ค่ะ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษนะคะที่เราจะมาพูดคุยกันในระหว่างเดือน หลายๆคนบ่นกันเข้ามานะคะว่าในช่วงเริ่มต้นของปี 2568 นี้ มันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่รู้สึกตื้อๆตึงๆไม่ค่อยโฟลว์เท่าที่ควรสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงินเศรษฐกิจ หรือแม้แต่ในเรื่องไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต มันก็มีทิศทางที่ดูผิดแปลกไปค่ะ เหตุผลที่มาสมทบความคิดนี้ก็มีอยู่มากมายหลายประการนะคะ ถ้าเป็นในหลักของโหราศาสตร์ก็จะยึดที่ดวงดาวเป็นหลัก ดังนั้นเรามาพิจารณาในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีอะไรเหตุผลใดที่ทำให้คุณรู้สึกตื้อๆตึงๆและจะมีทางออกทางแก้หรือไม่เชิญชมเชิญรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวม ของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนหลายๆคนหลายๆท่านนั้นนะคะอาจจะมีความรู้สึกตื้อๆตึงๆเวลาทำกิจการงานแล้วมันไม่ค่อยเป็นไปในรูปแบบที่คุณพึงพอใจการเงินการทองอาจจะมีเกณฑ์ติดขัดหรือว่าไม่โฟลว์เท่าที่ควรวางแผนอะไรมานะคะก็มักจะผิดแผนหรือมีเหตุให้ต้องปรับเปลี่ยนแผนอยู่เสมอ เหตุผลหลักๆนะคะก็เนื่องมาจากดาวพระพฤหัสบดีดาวศุภเคราะห์ใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนเองนั้นได้ทำการโคจรวิปริตผิดเพี้ยนอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาค่ะและไม่เพียงแค่ดาวประจำตัวที่โคจรวิปริตผิดเพี้ยนนะคะดาวมฤตยูเองก็เช่นเดียวกันประกอบกันกับดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมีนก็ได้ทำการโคจรวิปริตผิดเพี้ยนเช่นกันค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณแล้วก็ยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้ที่ดาวพระพฤหัสยังไม่ปกตินะคะก็จะมีเกณฑ์ติดขัดหรือเกิดความล่าช้ารู้สึกหนักๆหน่วงๆตึงๆเกี่ยวกับด้านการงานเกี่ยวกับด้านการเงินค่ะหลายสิ่งหลายอย่างนะคะมันเหมือนกับว่าจะเริ่มดีขึ้นจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่ามันเหมือนกับไปไม่สุดค่ะไปไม่ถึงจุดนั้นสักทีส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนบางคนเกิดความท้อแท้ใจนะคะแต่อย่างไรก็ตามสมัยก็ต้องขอบอกอย่างนี้ค่ะว่าชาวมีนอย่าเพิ่งกังวลไปมากเกินนะคะเพราะว่าดวงชะตาของคุณจะได้พบเจอกับแสงสว่างครั้งยิ่งใหญ่ในช่วงกลางปีนี้คือในเดือนพฤษภาคมปี 2568 แต่ในระยะนี้นะคะที่หลายสิ่งหลายอย่างมันรู้สึกตื้อๆตึงๆนะคะมันรู้สึกเหมือนว่าไม่ค่อยมีการปรับเปลี่ยนไม่ค่อยโฟลว์ไปข้างหน้าสักเท่าไหร่เหตุผลก็มาจากดาวใหญ่ๆที่สมัยได้บอกไปนั่นเองไม่ว่าจะเป็นดาวประจำตัวที่โคจรวิปริตอยู่ดาวพระอังคารดาวกระดุมพระที่วิปริตอยู่ดาวมฤตยูที่ยังโคจรวิปริตอยู่ในเรือนสหัชชะส่งผลทำให้การคุยการเจรจาการสื่อสารกับผู้คนรายล้อมรอบตัวคุณเป็นไปแบบหงุดหงิดค่ะมันเหมือนกับสื่อสารแล้วไม่ลงตัวไม่เข้าใจหรือมีเกณฑ์ชี้แจงอะไรแล้วให้ข้อมูลที่ผิดพลาดค่ะชาวลัคนาราศีมีนคะดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีธนูอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตานั่นมันเป็นสัญญาณดีๆเกี่ยวกับด้านการงานนะคะว่าจะมีทิศทางการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับด้านการงานไปในรูปแบบที่ดีขึ้นแต่ดาวพระพุธก็มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริค่ะ อุปสรรคปัญหาเรื่องราวขัดแย้งข้อพิพาทคดีความเกี่ยวกับการทำงานก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นหรือแทรกเข้ามาระหว่างการทำงานได้ค่ะแม้ว่าดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์จะเป็นดาวคู่มิตรจะเป็นดาวที่ส่งเสริมกันในเรื่องของสติปัญญาและไหวพริบก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเรื่องราวทุกข์ร้อนใจเข้ามาเป็นบททดสอบนะคะดังนั้นชาวลัคนาราศีมีนต้องพยายามจัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความมีสติและรอบคอบค่ะดวงชะตาของคุณจะเริ่มปรับดีในช่วงปลายเดือนมกราคมค่ะไม่นานแล้วนะคะก็ขอให้ชาวมีนอดทนกันสักหน่อยเหตุผลหลักๆเนื่องมาจากดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริกำลังจะโคจรเข้าสู่เรือนลาภะเรือนแห่งลาภผลในวันที่14มกราคมดาวพระพุธก็จะตามมาค่ะในช่วงวันที่20มกราคมปี2568ดาวพระพุธจะมาอยู่ในเรือนลาภะเรือนลาภผลเช่นเดียวกันส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนมีเสน่ห์ทางการพูดการเจรจาการติดต่อการสื่อสารการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่คุณจะทำได้ดีเป็นอย่างมากนะคะการวางเนื้อวางตัวต้องดูให้ดีนะต้องรู้จักกาลเทศะนะคะอย่าทำอะไรโผงผางอย่าตัดสินใจแบบผลีผลามวู่วามจนเกินไปมันจะส่งผลเสียในระยะยาวนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อดาวยังไม่ได้ทำการโคจรโยกย้ายไปอยู่ในภพเรือนลาภะยังไม่ได้อยู่ในภพเรือนที่ดีมันก็ไม่ได้หมายความว่าช่วงนี้แย่นะช่วงนี้มันก็มีเกณฑ์ที่จะดำเนินงานหรือจัดการสิ่งต่างๆไปอย่างที่คุณตั้งใจได้ค่ะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะใช้แค่แผนหนึ่งแผนแรกไม่ได้มันต้องมีแผนสำรองมันต้องมีเหตุการณ์หรือซีนาริโอเผื่อไว้ฉากต่อมาเป็นอย่างนี้ถ้าคุณจัดการอย่างนี้แล้วมันไม่เป็นไปตามที่คุณวางแผนคุณจะจัดการอย่างไรมันต้องมีการคิดเผื่อไว้หน่อยนะคะชาวลัคนาราศีมีนคะและลำดับต่อมาการที่ในระยะนี้ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศมันมีโอกาสเป็นไปได้ที่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ก้อนโตตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยค่ะบางคนนะคะใช้จ่ายตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมนะมีโอกาสได้หลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ชิ้นโต มีเกณฑ์ได้ซื้อบ้าน มีเกณฑ์ได้ซื้อรถ มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะใช้จ่ายไปกับคนในครอบครัว จ่ายไปกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ จ่ายไปกับเรื่องของการแก้ไขปัญหา และไม่พอเท่านั้นอาจจะมีเกณฑ์จ่ายไปกับเรื่องของการเดินทางด้วย เพราะดาวพระศุกร์เองก็โคจรมาสมทบกันกับดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาค่ะ ดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์นั้นถือว่าเป็นดาวที่ไม่ถูกกันนะคะ ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีมีน โคจรมาเจอกันกับดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะที่ราศีกุมอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา มันเหมือนกับว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนเจอคู่อริ เจอคู่แข่งนะคะเจอผู้คนที่คุณไม่ชอบไม่ถูกใจ ต้องทำงานร่วมกันกับคนที่คุณไม่ถูกจริต ลักษณะนี้เป็นไปได้ หรือมีเรื่องราวของการแข่งขันการเปรียบเทียบ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนรู้สึกว่ามันมีเรื่องตึงเครียดเข้ามา มันมีความ กังวลทางจิตใจเข้ามารวมไปถึงชาวลัคนาราศีมีนบางคนบางท่าน ก็อาจจะมีปัญหาติดติดขัดขัดเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คุยกันกับแฟนหรือคนรักคู่รักไม่กี่คำไม่กี่ประโยค ก็มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้ง คุยกันไม่รู้เรื่องไม่ลงตัวไม่ลงรอย ไม่เป็นไปตามที่คุณคิดเอาไว้ก็ได้ค่ะ หรือการที่คุณจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครบางคนทำไมรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคเยอะจัง คนรอบข้างไม่สนับสนุนให้คบกัน คนทางบ้านครอบครัวก็ไม่เห็นด้วยที่จะคุยกันแบบนี้เป็นต้นค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องขอบอกชาวลัคนาราศีมีนว่าไม่ต้องเสียอกเสียใจไม่ต้องคิดมากไปนะคะ เพราะว่าในระยะปลายเดือนมกราคม หลายสิ่งหลายอย่างจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น ดาวพระศุกร์จะโคจรออกจากการร่วมกันกับดาวพระเสาร์ในช่วงปลายเดือนนี้แล้ว และไม่พอเท่านั้นพอเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2568 ดาวพระพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณและดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ ก็จะเริ่มมีกำลังวังชามากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้โคจรเดินหน้านั่นเองค่ะ ประการต่อมานะคะ เหตุผลที่ชาวลัคนาราศีมีนรู้สึกถึงความช้า เหนื่อยล้า และรู้สึกถึงการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่มันยังไม่ลงตัวยังไม่ลงรอย ก็เนื่องมาจากว่าในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ การที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริมาอยู่ในเรือนกัมมะ มันเป็นจังหวะที่คุณเจอกับอุปสรรค หรือเจอกับเรื่องราวขัดแย้ง หรือเจอกับการถกเถียงทางการงาน หรือเจอกับเหตุการณ์ที่มันไม่ได้ดั่งใจเกี่ยวกับด้านการงาน แล้วงานเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆต่อทั้ง 12 ลัคนาราศี ไม่ใช่แค่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับชาวมีนเพียงลัคนาราศีเดียวนะคะ สำคัญต่อทุกคนสำคัญต่อทั้ง 12 ลัคนาราศี แล้วถ้างานมันไม่ราบรื่น งานมันมีปัญหางานมีอุปสรรค มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยเครียดไปยังด้านต่างๆด้วย เครียดกับคนรอบข้างใครมาพูดอะไรคุณรู้สึกไม่เข้าหูซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของการงานเลยคุณก็อาจจะวีนอาจจะทะเลาะกับเขาก็ได้หงุดหงิดหัวเสียได้ลักษณะนี้เป็นต้นชาวลัคนาราศีมีนอาจจะไม่ได้เจอปัญหาที่เนื้องานโดยตรงแต่ก็อาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนอย่างเช่นเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานลูกน้องบริวารคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณอาจจะสร้างปัญหามาให้คุณนำความเดือดร้อนหรือว่าสร้างแรงกดดันบางอย่างมาให้คุณตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยก็เป็นไปได้ นะคะหรือถ้าชาวลัคนาราศีมีนบางคนมีปัญหาที่เนื้องานก็อาจจะมีการติดขัดต้องแก้แล้วแก้อีกนะคะเจอกับงานยากงานที่ท้าทายเจอกับงานที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าไม่ถนัดไม่สามารถที่จะทำให้มันบรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ หรืออาจจะเป็นอารมณ์ที่ชาวลัคนาราศีมีนรู้สึกน้อยอกน้อยใจผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็ได้นะคะที่เขาไม่ช่วยเหลือไม่ยื่นมือมาให้คำแนะนำปรึกษามันเป็นอารมณ์น้อยใจบางทีนะ ไม่เช่นนั้นมันก็จะเป็นลักษณะที่คุณได้รับคำพูดที่คอยเชือดเฉือนทิ่มแทงจิตใจทำให้คุณรู้สึกบั่นทอนจิตใจบางคนก็มองว่าคุณไม่สามารถทำงานนี้ได้สำเร็จหรอกบางคนก็มองว่าเอ๊ะคุณจะไปเริ่มต้นทำสิ่งใหม่หรอเขาเคยเริ่มมาแล้วเขาทำแล้วมันไม่ work หรอกไม่ต้องทำหรอกหาอย่างอื่นดีกว่านะคะบางทีคำพูดหรือการดูถูกดูแคลนที่ชาวลัคนาราศีมีนได้รับมามันก็ทำให้คุณรู้สึกหดหู่ใจอยู่เหมือนกันนะรู้สึกท้อแท้ใจอยู่เหมือนกันนะแต่จะมาอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า คนอื่นที่เขาเคยทำอะไรแล้วเขาไม่สำเร็จมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปทำแล้วคุณไม่สำเร็จตามเขาซะหน่อยนะคะมันคนละคนกันและมันคนละรูปแบบการทำงานมันคนละวิธีกันนะคะดังนั้นเรายังไม่ลองด้วยตัวเองเราก็ยังไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไรขอให้คุณได้ลองด้วยตัวเองก่อนจะดีกว่านะคะ และประการต่อมาค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมการที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตามันมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะที่คุณอาจจะได้ไปก่อหนี้สินมาตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยนะคะดังนั้นชาวมีนให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณควรจะคิดไตร่ตรองให้รอบคอบเสียก่อนนะคะไม่เช่นนั้นคุณอาจจะต้องเจอกับปัญหาสภาวะติดๆขัดๆทางด้านการเงินก็ได้มันมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะคะและนี่แหละค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ถือว่าเป็นอิทธิพลที่ว่าทำไมชาวลัคนาราศีมีนและลัคนาราศีอื่นๆถึงได้รู้สึกว่าพอเข้าสู่ปี 2568 ในช่วงเดือนมกราคมเดือนแรกของปีนี้มันมีสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกตึงๆติดขัดอึดอัดอย่างบอกไม่ถูกค่ะเหตุผลทั้งหมดสมัยก็ได้สรุปมาให้ฟังกันแล้วนะคะชาวลัคนาราศีมีนก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจหรือว่าเสียใจไปค่ะเพราะทิศทางดวงชะตาของคุณมันจะเริ่มดีขึ้นในช่วงปลายเดือนมกราคมและพอเข้าสู่เดือนพฤษภาคมอย่างที่สมัยได้บอกไปดาวพระพฤหัสบดีดาวใหญ่ก็จะยกย้ายด้วยนะคะส่งผลเด่นชัดทำให้ดวงชะตาของคุณก้าวหน้าขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ